ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาโหลดเพจพบเพจเก่าฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ให้เราพิมพ์คำว่า Human Playground นะครับ เนี่ย Human Playground นี่เป็นประมาณนี้เลย เข้าไปเล่น เข้าไปเล่นเลยนะฮะท่านผู้ชม นี่มันมันก็จะเป็นรูปหน้านี้นะครับ เหมือนเพเหมือน Melon Playground นะครับ แต่ว่าไม่เหมือนตรงที่ว่าเป็น People Playground นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูครับว่ามันเหมือนจริงแค่ไหน รอดาวน์โหลด เนี่ย นี่เลือกด่าน น้ำดีกว่า ทะเลทะเล ไม่ปลอมนะทุกคนไม่ปลอมไม่ปลอม ตัดต่อไม่ไม่ไม่เป็น <laughs> ตัดต่อไม่เป็น ลองดูฮะต่างจากเพโพเพกาวจีนแน่นอนลองดู นี่เป็นไงต่างจากเพโพเพกาวจีน สามารถจมน้ำได้เป็นไง เทพไหมเออเทพไหมอืม นี่นะฮะนี่นี่นี่ ลองดูส่วนที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ อืม เดี๋ยวเตรียมก่อน นี่ หลังจากนั้นนี่เลยเป็นไง ต่างจากเพโพเพกาวจีนนะฮะ นี่หือ โตกเลยโห เริ่ม น้ำ น้ำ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  น้ำ โอ้โอ้ เชดโห โอ้โอ้ยปีปีไปไหนวะ เลยซะเดือด แต่ว่าตัวละครอาจบั๊กนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขายังทำไม่เป็นตัวเต็มเลยนะครับ ตัวละครเนี่ยบั๊กจะคอหมุนนะครับ เนี่ยโอ้ยจมจมจมนะ <laughs> เรียบร้อยคอหักไปแล้วครับ เอาหุ่นยนต์ตัวหักไปแล้วโอ้โห เนี่ยมันมันก็จะบั๊กประมาณนี้นะครับ เอ่อ ขอเชิญท่าน เอา
นี่คือประตู
โฆษณามาอีกโอ้
ที่จะเปิดชีวิตให้ไปไหนก็ได้
เอ้ย จุกูจะรีบเก็บไอ้ กูกูจะรีบเก็บเลือดไอเดียก่อน อืม กล่อง นี่ ที่บ้าน เดี๋ยวก่อนนะ อ่าโอเค เออ เป็นไง อะไรอ่ะ เรารู้ตัว เสียบังไว้สักที ตายเบิดแล้ว เอา เอา เอาเผลอปล่อยเลือดให้มันอ่ะ มันตายไปแล้ว ดี เอ้ยนี่เป็นไง เอาไอ้หุ่นยนต์เวน เชื่อมตัวทางหัวอ้าวอ้าวอ้าวใครมันดูดเลือดกูไป อ้าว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 
นี่คือประตู
ไอ้ห้าม
ที่จะ ชีวิตให้ไปไหนก็ได้
คือข้อเสียนั่นคือมีโฆษณานะคะแต่ว่าปิดเน็ตได้นะฮะ หุ่นยนต์ชักจะเป็นลม โอ้โหหุ่นหุ่นยนต์ชักชักจะเป็นลมแล้ว อ่าจบจบจบ เอ้ยยังยังไม่มึงมึงไม่มีวันตายยังไงวะอี ซึ่งลาวามันก็จมได้เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าข้อเสียนั่นคือมันจะแหลกนะฮะถ้าเกิดเราเอาสิ่งของจมลาวา เปิด เปิดไอ้นี่แม่งเลย เปิดไอ้นี่แม่งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยผิดผิดผิด เปิดแบ็คโฮแม่ง โอ้ย เหลือแต่เลือดอย่างนั้นเหรอ พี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 เอาเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันลบไม่ได้มันลบไม่ได้ นี่นะครับแม้แม้แต่เครื่องนี้มันก็ มันก็ไอ้นี่ได้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะเอ้า <laughs> ติดขาเลย เบียแบบบีบีบีแบบแบบแบบ
นี่คือประตูที่จะเปิดชีวิตให้ไปไหนก็ได้
อีกแล้ว แถมมันมันมันแถม มันเป็นรุ่นล่าสุดด้วยนะคะ มันมันก๊อปมาถึงรุ่นล่าสุดเลย เนี่ยมีต้นไม้ด้วย โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโคตรแรกเลย ครับตอนนี้โอ้โห โอ้โหโอ้โห ต้นไม้จมอยู่ในใต้น้ำโอ้โห ทูรูรูรู มีอะไรแล้วกูไม่สนเลยอ้าอ้ามันรอที่ไม้เลย มันรอที่ไม้ วิธีทำให้คนแบบคอหักยากๆนั่นคือแล้วก็ต้อง แบบ แบบนี้นะครับ ต้องแบบ ต้องแบบทำให้เวลาช้าๆนะครับ แล้วถึงจะเล่นได้นานๆขึ้นนานขึ้นนะ เอาขวดแตกแล้วโอ้ยไม่ทันได้ดื่มเลยกระโดดจมน้ำตายดีกว่า เออกระโดดจมน้ำตายดีกว่า โอ้โห ฮัลโหล
นี่คือประตู
อีกแล้ว
เปิดชีวิตให้ไปไหนก็ได้
โฆษณาเดิมเลย อืม อืมนี่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวอืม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  เดี๋ยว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  เฮ้ย นี่นี่ ปาปาปาปลา ลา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  ลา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  เอ้ย บักอีกแล้ว โอ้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  เกือบได้นะครับท่านผู้ชมอืมติดแค่สองเส้นน่ะ เออติดแค่สองเส้น <laughs> เออติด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 เออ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 เข้าไปเออ เย่หายติดแล้ว หายติดแล้ว หายติดแล้วเว้ย อือหือเชยโยเลยกู เย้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  อ๋อ ไม่จริงกูโดนถูกห้อยติ่งติ่งตองตัง โดนถูกห้อยมึงก็เจอกู yes ตูด มึงก็เจอกู yes ตูดนะครับมัวรออะไร ตายไปตั้งนานแล้ว ตายไปตั้งนานแล้วโป้แม่งเลยอ้าว เปิดตบแม่งเลยโอ้โห เละกระจุยกระจาย โอ้โห มันสมจริงด้วยนะฮะพอพอคนเลือดไหลแม่งก็ เลือดแตะ เลือดหยดพื้นเต็มเลย ลองลองเปิดทีวีนักข่าวดูดิ อ้าวเป็นอะไร
Het aanzicht van de Oranje-Nassau-mijn in Heerlen heeft een verandering ondergaan met het gereedkomen van een nieuwe zonneschoorsteen die de hoogste is van Europa.
ทีวีกูอ้าว เฝ้าเช็ค ต้องจบ คลิปเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
Het gevaarte dat aan de voet een diameter heeft van meer dan twaalf meter en aan de top van ruim zeven meter is honderdvijfenvijftig.
อืม